เฟรมเนี่ยถือว่าเป็นน้องที่อายุน้อยที่สุดที่ผ่านเข้ามารอบเก้าคนนี้
มาเจอพี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าเรามาแข่งกับตัวเองค่ะ ไม่ได้แข่งกับคนอื่นค่ะ
แต่วันนี้เขาดูชิลดู relax มากเลยนะ
ดูชิลกว่าทุกคนเลยนะ
ใช่
เตรียมเพลงอะไรมาครับ
เพลงอีก้อเข้ากรุงค่ะ โคศกค่ะ โคศกค่ะ หนู มาขอความเมตตา อา หน่อย จากบ้านนอกมา เหมือนดังอีก้อจากดอย อย่า ว่ามาพูดพลอยจะมองหาใครไม่มี ขอศกค่ะ ขอศกค่ะ หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี ทำหน้ามานานหลายปี หลานคงไม่มีทางดัง คุณอาปราณี ช่วยฝากดนตรีวงใน แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้ สตางค์ หรือเสียงไม่เด่น แค่เป็นหางเครื่องก็ยัง คงดีกว่าเรามานั่ง ทำงานทั้งวันทั้งปี ขอ ศกค่ะ คุณอาค่ะ แม้ อาไม่ว่างจะช่วย ชีวี หลานก็ไม่ว่า เพราะอานั้นงานมากมี คุณอาจงช่วยบอกชี้ ว่าบ้านดนตรี เขาอยู่ที่ ไหน ขอบคุณค่ะ
โอ้โหน้องเพลงจบไปแล้ว
ออดอ้อนมากเลยลองไม่ได้นะเพลงเนี้ยพี่หมา
โคศกค่ะเนี่ย
ใช่ไอ้ข้าขาเนี่ยไม่ได้จริงๆ
ลองดูสักหน่อยไหม
โคศก แค่ขึ้นก็เพี้ยนแล้วอย่าให้ขึ้นดีกว่านะคะ
คะแนนลูกขำครับกี่คะแนนครับ
หนึ่งสองสาม
สี่ดาวเลย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงให้สี่ดาวครับขอตัวแทนสักคนหนึ่ง
น้องเนี่ยความสามารถเกินอายุ
โอเคความสามารถเกินตัวขอบคุณพ่อครับผม
พลังเสียงแก้วเสียงสำเนียงเสียงเอิ้นเอ่ยดีลูกแต่มันมีทิฏฐิอยู่นิดหนึ่งนิดเดียวละลูก อีตอนขึ้นน่ะมันยาวไปหน่อยนอกนั้นดีขอให้โชคดี
พี่สามารถครับ
อยากถามน้องเฟรนว่ามาหาใคร
มาหาคุณอาหน่อยกับคุณอาปราณีค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ เอาไปอีกครึ่งคะแนน
ไวมากเลยเนี่ย
ทำได้ดีครับวันนี้ทำได้ดี เสียงหนูน่ะดีอยู่แล้วนะครับ มีอนาคตครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามารถ
ครับ
พี่ช่วยแก้ปัญหาไอ้ไอ้อาหน่อยกับอาปานีผมหน่อยผมยังงงอยู่
ยังงงอยู่
อ่า
นี่ไงไม่ทันไงพี่
ต้องให้น้องเฟรนน้องเฟรนอธิบาย
มาขอความเมตตา อา หน่อย
เออหน่อยเอาเอาไทย
คุณอาปราณี
โอเคสองคนออกไปเล่นกันข้างนอกไป
พี่แซคครับผม
น้องเฟรนนะครับมีความพร้อมแล้วก็ มีความสดมากๆนะครับผมแล้วก็ผมชื่นชอบในแบบความเป็นตัวของตัวเองของน้องครับผมเวลาเล่นก็เล่นแต่เวลาเข้าเพลงก็เป็นอีกคนนึง บอกได้เลยว่ามีอนาคตครับ
เดี๋ยว
เออพี่โอ๋งคะมีคะแนนเพิ่มให้อีกไหมคะสำหรับมุกเมื่อกี้
ได้ค่ะความทะเลนดีค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเก่งหน้าเวทีเขาเรียกว่าหยิบมุกสดอ่าฮะอันนี้ถือว่าไหวพริบดีนะคะการร้องเพลงนี้เสียงโตกว่าตัวเลยทั้งหมดทั้งปวงแล้วต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เด็กคนนี้เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งแน่นอนประดับได้เลยค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ยอด
อายุแค่นี้เองยังมีเวลาเยอะมากๆในการฝึกฝนพัฒนา
ติดต่องานน้องเพลง
ค่ะก็สามารถนะคะติดต่อได้ที่ Facebook เฟรนปรินรัตน์ค่ะแล้วก็ Instagram นะคะน้องเฟรน The Golden Song ค่ะแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะเป็นเบอร์ของคุณย่านะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สอง สาม เจ็ด ค่ะ
เป็นยังไงครับชอบกันไหมครับผมถ้าชอบนะครับความสนุกแบบนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราและที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเตือนท่านไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ครับไปก่อนนะครับ